คุณอาจคิดว่าผลไม้เป็นทางเลือกที่ดีเพื่อสุขภาพเสมอ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผลไม้ที่คุณทานทุกวันกลับกำลังทำร้ายสุขภาพของคุณ ลองนึกภาพดูสิ คุณกำลังเพลิดเพลินกับชามสับปะรด หรือแตงโมที่สดชื่นคิดว่ากำลังให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ต้องการแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผลไม้ที่ดูเหมือน ไม่มีพิษภัยเหล่านี้กำลังค่อยๆทำลายยอสุขภาพ เส้นประสาทของคุณทำให้เท้าของคุณรู้สึกชาบ้างจักจี้หรือเย็น นี่ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของการสูงวัย แต่เป็นผลจากน้ำตาลและสารประกอบที่ซ่อนอยู่ ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการเสียหายของเส้นประสาทและการเพิ่มขึ้น ผลของระดับน้ำตาลในเลือด ในวิดีโอนี้เราจะเผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับผลไม้ ยอดนิยม หก ชนิด ที่อาจทำให้เท้าของคุณรู้สึกแย่ลงผลไม้เหล่านี้ที่มักพบได้ในครัวทั่วประเทศอาจก่อให้เกิดอันตรายมากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณกำลังเผชิญกับความไวของเส้นประสาทหรือโรคประสาทส่วนปลาย หรือปัญหาการไหลเวียนของเลือดนี่คือข้อมูลที่คุณต้องฟังมาเริ่มสำรวจว่าเพราะเหตุใด ผลไม้บางชนิดอาจทำให้เท้าของคุณทรมานและสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อปกป้องสุขภาพของคุณไปข้างหน้า หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ โรคประสาทส่วนปลายเป็นภาวะที่ส่งผลกระทบต่อผู้สูงอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนในสหรัฐอเมริกามันเกี่ยวข้องกับการทำงานที่ผิดปกติของเส้นประสาท ในอวัยวะส่วนปลาย โดยเฉพาะในเท้า ซึ่งทำให้เกิดอาการแปลกๆมากมาย ผู้ที่มีภาวะนี้อาจรู้สึกชาหรือจักจี้ หรือรู้สึกเหมือนเดินบนฝ้ายภาวะนี้อาจเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคเบาหวานหรือมีการไหลเวียนของเลือดไม่ดีเพราะปัจจัยเหล่านี้ อาจทำให้ภาวะนี้รุนแรงขึ้น และนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงเช่น การหกล้มการติดเชื้อหรือแม้แต่แผลที่เท้า คุณอาจสงสัยว่าผลไม้มาจัดการอย่างไร ในขณะที่ผลไม้มีวิตามินแร่ธาตุและไฟเบอร์ที่จำเป็นต่อสุขภาพโดยรวมแต่บางชนิด อาจทำให้โรคประสาทส่วนปลายรุนแรงขึ้นนี่เกิดขึ้น เพราะผลไม้บางชนิด มีน้ำตาลสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปัญหาเส้นประสาทรุนแรงขึ้น นอกจากนี้ผลไม้หลาย ชนิดยังมีกรดหรือสารประกอบที่สามารถทำให้เส้นประสาทระคายเคืองมากขึ้น ทำให้สิ่งต่างๆแย่ลง โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการทำลายเส้นประสาทเนื่องจากอายุหรือภาวะสุขภาพที่มีอยู่ สำหรับผู้สูงอายุที่กำลังเผชิญกับปัญหาของโรคประสาทส่วนปลายการบริโภคผลไม้ที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลกระทบในทางลบต่อสุขภาพของพวกเขาผลไม้เหล่านี้สามารถกระตุ้นการระคายเคือง เส้นประสาทเพิ่มอาการให้แย่ลง และแม้กระทั่งชะลอการฟื้นฟูหากเกิดความเสียหายของเส้นประสาทไปแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังในสิ่งที่คุณใส่ ในอาหาร เพื่อให้แน่ใจว่ามันสนับสนุนสุขภาพ เส้นประสาทของคุณแทนที่จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเพิ่มเติม แล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้าง มีผลไม้บางชนิด ที่ควรหลีกเลี่ยงหรือบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อไม่ให้ทำให้ภาวะโรคประสาทส่วนปลายแย่ลงในส่วนถัดไปเราจะพาคุณไปรู้จักกับ หก ผลไม้ที่คุณต้องหลีกเลี่ยงหรือจำกัดการทานอย่างมาก ตั้งแต่วันนี้เพื่อปกป้องเส้นประสาทของคุณและปรับปรุงสุขภาพโดยรวมของคุณ หนึ่ง สับปะรด ระเบิดน้ำตาลที่ซ่อนอยู่สับปะรดมักถูกเชื่อมโยงกับความหวานที่รื่นรมในเขตร้อน ทำให้ภาพของวันที่แดดจ้าและขนมหวานสดชื่นผุดขึ้นมาในหัวหลายคนชอบทานสับปะรดเป็นส่วนหนึ่งของสลัดฤดูร้อน หรือเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพผลไม้ที่มีสีสันสดใสนี้และชื่อเสียงที่เต็มไปด้วยสารอาหารทำให้มันดูเหมือนเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่หลังจากรูปลักษณ์สดใสนี้คืออันตรายที่แอบซ่อนอยู่ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการไหลเวียนของเลือดโรคเบาหวานหรือความไวของเส้นประสาทโดยเฉพาะในเท้า สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือสับปะรดมีน้ำตาลธรรมชาติในปริมาณสูง โดยเฉพาะฟรุกโตส ซึ่งสามารถมีผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญแม้ว่าน้ำตาล ในสับปะรดจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่มันก็ยังเป็นอันตรายเมื่อบริโภคในปริมาณมากๆหนึ่งถ้วยของสับปะรดมีน้ำตาลมากกว่า สิบหก กรัม และน้ำตาลนี้จะเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจไม่สามารถจัดการน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือน แต่ก่อนการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างรวดเร็วนี้อาจเป็นอันตรายเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นเร็วเกินไปและตกลงอย่างรวดเร็วจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเครียดจากน้ำตาลในเลือด ซึ่งเป็นวงจรที่อันตรายที่ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นแล้วตกลงอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะที่ไม่สมดุล การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นอันตรายต่อเส้นประสาทได้ โดยเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นและลดลงเส้นประสาทจะได้รับสารอาหารและออกซิเจน ที่จำเป็นเพื่อให้มีสุขภาพดีน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไปการขัดจังหวะนี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่สบายตัวเช่นการจักจี้ชาหรือรู้สึกเหมือนเดินบนฝ้ายคุณอาจพบว่าเท้าของคุณรู้สึกเหมือนหลับครึ่งหนึ่งแม้จะนั่งนิ่งๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงอาการนี้ไม่ใช่แค่ทำให้รำคาญแต่เป็นสัญญาณเตือนว่ามันเป็นการส่งสัญญาณว่าเส้นประสาทของคุณเริ่มทำงานผิดปกติหรือเสื่อมลงเนื่องจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดีและน้ำตาลในเลือดที่มากเกินไปถ้าบริโภคสับปะรดบ่อยเกินไปหรือในปริมาณมากๆมันอาจเร่งความเสียหายของเส้นประสาทอย่างเงียบๆนอกจากนี้สับปะรดยังมีโบรมิเลนซึ่งเป็นสารประกอบที่อาจทำให้ลำไส้ระคายเคืองหรือกระตุ้นการตอบสนองของฮิสตามีนในบางบุคคลเมื่ออารวมกับน้ำตาลแล้วสับปะรดสามารถเพิ่มการอักเสบเรื้อรังซึ่งอาจกระจายไปยังข้อต่อการไหลเวียนเลือดและเส้นประสาทส่วนปลายผลไม้ที่เคยถูกมองว่าเป็นการลิ้มลองสุขภาพที่ดีกลับค่อยๆทำลายรากฐานของการเคลื่อนไหวและความสะดวกสบายของคุณ สอง แตงโมสดชื่นแต่เป็นอันตราย ในวันที่อากาศร้อนไม่มีอะไรที่น่าพอใจไปกว่าการกัดแตงโมเย็นๆที่มีน้ำหวานชื่นใจรสชาติสดชื่นของมันพาคุณย้อนกลับไปยังความทรงจำในวัยเด็กตอนที่ไปปิกนิกกับครอบครัวหรือบ่ายวันเสาร์ที่ใช้เวลานั่งตากแดดแตงโมให้ความรู้สึกบริสุทธิ์แม้กระทั่งการบำบัดหลังจากทั้งหมดมันส่วนใหญ่คือแค่น้ำไม่ใช่เหรือมันจะเป็นอันตรายได้อย่างไรจากสิ่งที่ดูเรียบง่ายและธรรมชาติแบบนี้ แต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการชาบริเวณเท้าหรือรู้สึกแสบจี๊ดๆความจริงเกี่ยวกับแตงโมนั้นแย่กว่าที่คิดไว้เยอะแม้ว่ามันจะเป็นที่รู้กันดีว่าแตงโมมีแคลอรี่ต่ำและสามารถช่วยให้ร่างกายชุ่มชื่นแต่มันกลับมีดัชนีน้ำตาลในเลือดที่สูงมาก ซึ่งหมายความว่ามันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้สึกถึงผลกระทบอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของกลูโคสเหล่านี้สามารถมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพของคุณการผันผวนซ้ำๆของน้ำตาลในเลือดค่อยๆทำให้เส้นเลือดเล็กๆที่ไปหล่อเลี้ยงเส้นประสาทของคุณโดยเฉพาะในส่วนที่ไกลจากหัวใจเช่นเท้าของคุณนั้นอ่อนแอลง เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นร่างกายของคุณจะต้องทำงานหนักเพื่อทำให้มันลดลงแต่เส้นประสาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ห่างจากหัวใจจะเป็นส่วนแรกที่ได้รับผลกระทบเส้นประสาทเหล่านี้จะบวม และขาดออกซิเจนและเสียหายและเมื่อการเสียหายของเส้นประสาทเริ่มต้นขึ้นมันมักจะไม่สามารถฟื้นตัวได้ผลลัพธ์คืออาการปวดและทุรนทุรายซึ่งจะทำให้ความรู้สึกชาหรือแสบจี๊ดที่เท้าของคุณแย่ลงไปหรือแม้กระทั่งสูญเสียความรู้สึกไปเลย นอกจากนี้แตงโมยังสามารถทำให้รู้สึกเหมือนกับได้รับการบำรุงอย่างดีแม้ว่าจริงๆแล้วมันจะมีน้ำในปริมาณสูงแต่มันขาดอิเล็กโทรไลต์และเส้นใยที่จำเป็นสำหรับร่างกายของคุณในการประมวลผลน้ำตาลอย่างปลอดภัยคุณอาจรู้สึกสดชื่นชั่วขณะแต่ในความลึกๆเส้นประสาทของคุณกำลังพยายามตามให้ทันกับการหลั่งของกลูโคสที่วิ่งเข้ามาผ่านกระแสเลือดของคุณสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหากับโรคเบาหวานหรือภาวะก่อนเป็นเบาหวานแตงโมอาจจะเป็นผู้ทำลายที่เงียบๆมันดูหวานและบริสุทธิ์บนผิวเผินแต่ในระยะยาวมันสามารถทำลายสุขภาพสา ผลประสาทของคุณได้อย่างเงียบๆทำให้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ยิ่งแย่ลงไปอีก หากคุณยังคงรับชมวิดีโอนี้และพบว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์หนึ่งข้างล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่กับฉัน สาม องุ่นผู้ทำลายที่เงียบสงบ องุ่นเป็นผลไม้เล็กๆที่หวานและทานง่ายมักจะถูกมองว่าเป็นผลไม้ ที่ไม่มีอันตรายอะไรคุณอาจจะมีถ้วยองุ่นวางบนโต๊ะครัวและหยิบมากินขณะอ่านหนังสือพิมพ์หรือดูโทรทัศน์พวกมันดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพเมื่อเทียบกับขนมขบเคี้ยวหรือคุกกี้ซึ่งเป็นการทานที่ไร้ความผิดบาปอย่างไรก็ตามสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการชาหรือรู้สึกแสบหรือร้อนที่เท้าองุ่นอาจเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีการหลอกลวงมากที่สุด อันตรายจากองุ่นไม่ได้อยู่ที่ปริมาณน้ำตาลเท่านั้นองุ่นหนึ่งถ้วยอาจมีน้ำตาล ถึง ยี่สิบสาม กรัมแม้ว่า นั่นอาจจะไม่ฟังดูมากแต่ว่าอันตรายที่แท้จริงคือชนิดของน้ำตาลที่มีในองุ่นซึ่งก็คือฟรุกโตส ฟรุกโตสจะถูกเมตาบอไลซ์แตกต่างจากน้ำตาลอื่นๆและสามารถทำให้ตับทำงานหนักเกินไปส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นซึ่งอาจดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายในตอนแรกแต่ในความเป็นจริงมันสามารถช่วยเพิ่มความไม่สมดุลของเมตาบอลิซึมได้อย่างเงียบๆสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่ความไวของอินซูลินลดลงตามอายุการเปลี่ยนแปลงของน้ำตาลเหล่า นี้อาจส่งผลระยะยาวโดยเฉพาะในส่วนที่ห่างจากลำตัว องุ่นจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมันมีเส้นใยน้อยมาก ซึ่งหมายความว่าในแต่ละครั้งที่คุณหยิบบองนั่นมากิน จะมีการหลั่งน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของคุณอย่างรวดเร็วเมื่อเวลาผ่านไปการดูดซึมที่รวดเร็วนี้จะทำให้เส้นเลือดและปลายประสาทอักเสบโดยเฉพาะในเท้าและขาการอักเสบนี้จะค่อยๆตัดการไหลเวียนของเลือดที่บำรุงเส้นประสาทให้แข็งแรงซึ่งในตอนแรกอาจจะเป็นแค่การรู้สึกแสบที่เท้า แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกที่เจ็บแสบจนไม่สามารถรับรู้ถึงพื้นใต้เท้าได้เลย แย่กว่านั้นคือองุ่นนั้นทำให้ติดง่ายขนาดเล็ก และรสชาติหวานทำให้มันเป็นของว่างที่ทานได้ง่ายโดยไม่คิดอะไรแตกต่างจากของหวานหนักที่คุณอาจจะรู้ตัวและจำกัดการทานแต่การทานองุ่นนั้นง่ายมากจนเกินไปคุณอาจไม่รู้ตัวว่าได้ทานเกินไปแล้วแต่เส้นประสาทของคุณรับรู้ดีทุกครั้งที่เพิ่มน้ำตาลทุกการลดการไหลเวียนเลือดและทุกการเกิดออกซิเดชันที่เกิดขึ้นเส้นประสาทของคุณจะค่อยๆสูญเสียความแข็งแรงไปการทานของว่างที่ดูเหมือน จะไม่เป็นอันตรายอาจจะกลายเป็นปัจจัยที่เงียบๆทำให้เส้นประสาทของคุณเสียหายทำให้เท้าของคุณรู้สึก นึกห่างเหินจากร่างกายของคุณมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า สี่กล้วยมากเกินไปก็ไม่ดี การปอกเปลือกกล้วยให้ความรู้สึกที่สงบเงียบเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลและสามารถย่อยได้ง่ายทำให้มันเป็นขนมขบเคี้ยวยอดนิยมสำหรับผู้สูงอายุหลายคนมักจะถูกใส่ ในกิจวัตรประจำวันตอนเช้ากล้วยได้รับการยกย่องมานานในเรื่องของปริมาณโพแทสเซียมและความสามารถในการช่วยบรรเทาการตะคริวของกล้ามเนื้อข้อดีเหล่านี้มีความจริงบางส่วนแต่ภาพรวมทั้งหมดไม่ง่ายอย่างนั้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการชาหรือรู้สึกแปลกในเท้ากล้วยอาจทำให้เกิดอันตรายมากกว่าผลดี กล้วยโดยเฉพาะเมื่อสุกเต็มที่นั้นมีน้ำตาลธรรมชาติในปริมาณสูงกล้วยขนาดกลางหนึ่งลูกสามารถมีน้ำตาลได้ถึง สิบเจ็ด กรัมซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลูโคสและฟรุกโทสซึ่งสองชนิดนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้ที่มีความไวต่ออินซูลินลดลงหรือมีภาวะเบาหวานชนิดที่สองซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในวัยชราการเพิ่มขึ้นของระดับกลูโคสอย่างรวดเร็วนี้สามารถเป็นอันตรายได้ในระยะยาว การเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดบ่อยๆสามารถทำให้เกิดการอักเสบ และบวมที่รอบๆเส้นประสาทขอบเขต โดยเฉพาะที่ขาและเท้าการอักเสบของเนื้อเยื่อประสาทรบกวนสัญญาณไฟฟ้าที่ส่งผลต่อความรู้สึก และการเคลื่อนไหวรู้สึกแปลกที่ปลายนิ้วเท้า หรืออาการเย็นที่เกิดขึ้นแม้ในห้องที่อุ่น นี่เป็นสัญญาณว่าระบบประสาทของคุณกำลังขาดสารอาหารและออกซิเจนที่จำเป็นเพื่อสุขภาพที่ดีกล้วยยังมีสารประกอบธรรมชาติที่เรียกว่าไทรามีน ซึ่งสามารถส่งผลต่อการหดตัวของหลอดเลือดและความดันโลหิตแม้ว่าไทรามีนจะไม่เป็นอันตรายหากบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ แต่การทานกล้วยมากเกินไปโดยเฉพาะเมื่อผสมกับยาบางชนิด สามารถรบกวนการไหลเวียนของเลือด และทำให้การไหลเวียนเลือดไปยังเท้าแย่ลง หลายๆ คนทานกล้วยโดยคิดว่ามันช่วยให้สุขภาพหัวใจ และกล้ามเนื้อแข็งแรงแต่เราไม่ค่อยคำนึงถึงผลกระทบที่มันอาจมีต่อระบบประสาทที่อ่อนแอที่สุดของเราแม้ว่ากล้วยจะมีประโยชน์ทางโภชนาการบางอย่างแต่ผลข้างเคียงที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับสุขภาพของเส้นประสาทอาจมีผลกระทบอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่กำลังเผชิญกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทกล้วยอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด ห้า ผลไม้แห้ง ปัญหาที่เข้มข้น ผลไม้แห้งเช่นลูกเกด อินทผลัม แอปริคอตแห้งหรือมะเดื่อมักถูกมองว่าเป็นของที่เก็บไว้ในครัวที่ดีต่อสุขภาพคุณอาจจะโยนมันลงไปในซีเรียลหรือทานเป็นขนมขบเคี้ยว โดยคิดว่าเป็นทางเลือกธรรมชาติที่ดีกว่าสูตรขนมหวานที่ผ่านกระบวนการแต่น่าเสียดายที่หลายคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุไม่รู้ว่าผลไม้แห้งนั้นเป็นหนึ่งในแหล่งน้ำตาลที่เข้มข้นที่สุดที่คุณสามารถทานได้ เมื่อผลไม้แห้งน้ำจะระเหยออกไปแต่ยังคงน้ำตาลอยู่ทำให้สิ่งที่เคยเป็นผลไม้สด และเต็มไปด้วยน้ำกลายเป็นคำกัดที่หนาและเต็มไปด้วยน้ำตาล เช่นลูกเกดเพียงไม่กี่ชิ้น อาจมีน้ำตาลเท่ากับช็อกโกแลตแท่งหนึ่งความแตกต่างคือคุณจะไม่ได้รับความรู้สึกผิดทันทีทำให้ไม่ค่อยตระหนักถึงปริมาณน้ำตาลที่คุณบริโภคไปอย่างแท้จริงงอน้ำตาลที่เข้มข้นนี้จะเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ซึ่งอาจทำให้การตอบสนองของอินซูลินในร่างกายของคุณล้มเหลว สำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจไม่สามารถย่อยน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนี้อาจมีผลกระทบที่สำคัญผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นและค้างอยู่ในร่างกายเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบ ในเส้นประสาทของคุณเมื่อเวลาผ่านไปน้ำตาลที่สะสมนี้จะทำลายหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงเส้นประสาทขอบเขต โดยเฉพาะที่ขาและเท้า สิ่งที่เริ่มต้นด้วยอาการแสบร้อนเล็กน้อย หรืออาการชาที่ปลายขาอาจทวีความรุนแรงขึ้น จากการทานผลไม้แห้ง ซึ่งผลักดันเส้นประสาทไปสู่ความเสียหายที่รุนแรงขึ้นอาการนี้สามารถทำให้คุณเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นโรคเส้นประสาทส่วนปลายจากเบาหวาน หรืออาการปวดเส้นประสาทเรื้อรังทำให้ผลไม้แห้งเป็นขนมที่อันตรายกว่าที่คุณคิด หากคุณยังดูวิดีโอนี้อยู่และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ สอง ด้านล่างเพื่อให้ฉันทราบว่าคุณยังคงอยู่กับฉัน หก ส้มไม่ได้ดีต่อหัวใจเสมอไป สำหรับหลายๆรุ่นที่ผ่านมาส้มถือเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่มีพลังและสุขภาพที่ดีตั้งแต่มื้อเช้า ในวัยเด็ก จนถึงมื้อกลางวันที่ศูนย์ผู้สูงอายุพวกมันเป็นที่ไว้วางใจในเรื่องของปริมาณวิตามินซีและความเชื่อในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหลายๆคนคงจำได้ว่าในช่วงฤดูไข้หวัดใหญ่เรามักได้รับคำแนะนำให้ดื่มน้ำส้มคั้นหรือกินส้มทั้งผลเพื่อเสริมความแข็งแรงและสุขภาพที่ดีถึงแม้จะมีความจริงในคำแนะนำนี้ในบางสถานการณ์แต่สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางระบบประสาทเบาหวานหรือปัญหาการไหลเวียนเลือดส้มอาจนำมาซึ่งความ เสี่ยงมากกว่าประโยชน์ ส้มเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แต่ก็มีปริมาณน้ำตาลค่อนข้างมากส้มขนาดกลางหนึ่งผลอาจมีน้ำตาลประมาณ สิบสอง กรัมและหากรับประทานเป็นประจำโดยเฉพาะในรูปของน้ำส้มคั้นอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้เมื่อส้มถูกคั้นน้ำใยอาหารที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจะหายไปทำให้เหลือแค่ของเหลวที่มีรสหวานซึ่งมีลักษณะคล้ายเครื่องดื่มอัดลมมากกว่าผลไม้ การเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดนี้อาจเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับผู้สูงอายุที่มีการทำงานของเมตาบอลิซึมช้าลงตามอายุและอาจประสบปัญหาความไวต่ออินซูลินที่ลดลง สำหรับผู้ที่มีการเผาผลาญช้าหรือทนต่ออินซูลินได้ยากการบริโภคส้มมากเกินไปโดยเฉพาะในรูปน้ำส้มคั้นอาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นซึ่งเป็นอันตรายในระยะยาวระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นนี้อาจทำให้เส้นเลือดที่บอบบางซึ่งจ่ายออกซิเจนและสารอาหารไปยังเส้นประสาทส่วนปลายโดยเฉพาะที่ขาและเท้าได้รับความเสียหายการรวมกันของปริมาณน้ำตาลที่สูงและความเป็นกรดในส้มอาจเป็นปัญหาหนักขึ้นสำหรับผู้ที่มีอาการเส้นประสาทอักเสบหรือปวดประสาทความเป็นกรดในส้มสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองที่เส้นประสาทที่อักเสบหรือไวอยู่แล้ว ซึ่งอาจทำให้รู้สึกไม่สบายตัวมากขึ้นเพิ่มความไวของเส้นประสาท และแม้แต่รบกวนการนอนหลับสิ่งที่เคยถือว่าเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพอาจทำให้ปัญหาที่ผู้สูงอายุกำลังพยายามจัดการกลับแย่ลง หวังว่าเราจะได้ช่วยให้คุณเข้าใจอันตรายที่ซ่อนอยู่ของอาหารบางชนิด ที่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายในแวบแรก เราได้เรียนรู้ว่าผลไม้แห้งและแม้แต่ส้มที่มักจะถูกมองว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพอาจทำให้ระดับน้ำตาลสูงขึ้นและทำให้เส้นประสาทเสียหายโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุตอนนี้ที่คุณมีข้อมูลมากขึ้นแล้วเราขอเชิญคุณพิจารณาเลือกอาหารที่สนับสนุนสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณจริงๆคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้างมีสิ่งใดที่โดดเด่นหรือเปลี่ยนแปลงที่คุณวางแผนจะทำในอาหารของคุณในอนาคตหรือไม่อยากทราบความคิดเห็นของคุณโปรดทิ้งข้อความไว้ข้างล่างและแชร์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนอื่นที่อาจได้รับประโยชน์จากข้อมูลนี้และกดติดตามช่องของเราสำหรับเคล็ดลับดีๆขอบคุณที่รับชมและดูแลสุขภาพของคุณ